สินค้า SET50 Index Future ที่เป็นตัวมินินี้มีความน่าสนใจตรงที่ขนาดของสัญญาจะเล็กลงครับ ซึ่งก็จะช่วยให้มีสภาพคล่องที่ดีขึ้นได้นะครับ อย่างตัว Mini SET50 Future นั้นตัวคูณต่อ 1 จุดดัชนีอยู่เพียงแค่ 200 บาทต่อจุดเท่านั้นนะครับ ดังนั้นไซส์ที่เล็กลงเนี่ยก็เปิดช่องทางเลือกให้กับผู้ลงทุนที่ต้องการที่จะลงทุนทีละน้อยๆได้นะครับ เพราะว่าสัญญามีขนาดเล็ก แล้วก็ภาพรวมของ volume เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ผู้ลงทุนจะได้ประโยชน์จากการที่มีตัวสินค้า SET50 Mini ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าสามารถที่จะลงทุนทีละน้อยๆได้ สามารถที่จะเพิ่ม position ด้วยการทยอยตั้งซื้อหรือตั้งขายได้นะครับ แล้วก็ภาพรวมของ Bid Offer เนี่ยมันจะมีจำนวนสัญญาที่หนาแน่นขึ้นนะฮะ แล้วก็โดยรวมภาพรวมของทั้งตลาดเลยเนี่ยสภาพคล่องน่าจะสูงขึ้นได้นะครับ เนื่องจากจะมีผู้ลงทุนทั้งรายใหญ่และก็รายเล็กเนี่ยเข้ามาเทรดตัว SET50 Mini ตรงนี้ ถ้ามองในภาพของการบริหารพอร์ตเนี่ยนะครับ ถ้ามองว่าภาพตลาดทั้งตลาดเนี่ยจะขึ้น โดยเฉพาะหุ้น Big Cap ที่อยู่ในดัชนี SET50 จะขึ้นเนี่ย บางทีการลงทุนในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยอาจจะทำได้ยาก เพราะเราอาจจะเลือกตัวหุ้นได้ไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าภาวะตลาดทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นพร้อมกัน การใช้ SET50 Future Mini เนี่ยจะมีประโยชน์สูงสุดเลย เพราะเราสามารถซื้อเพียงแค่ตัวสัญญาตรงนี้สามารถมีเหมือนฐานะตะกร้าหุ้นทั้งตลาดเลย ตลาดหมายถึงตัวดัชนี SET50 นะครับ ดังนั้นการที่เราจะมองภาพตลาดโดยรวมเนี่ย การที่เราเข้าไปซื้อหรือเข้าไปขายตัว SET50 Future Mini ตรงนี้สามารถเข้าถึงได้โดยง่าย สามารถเทรดได้โดยง่าย โดยมองภาพทั้งตลาดเป็นหลักครับ สำหรับผู้ลงทุนบุคคลที่จะเทรดตัวสินค้าตัว Mini SET50 Future นั้นนะครับ เงินรางวัลหลักประกันก็จะไม่มากนักนะฮะ เพราะว่าหลักการโดยทั่วไปของการเทรดตัว Future นั้นเนี่ย เงินประกันที่วางจะเป็นแค่บางส่วนของขนาดสัญญาเท่านั้นนะครับ ตกง่ายๆเลยตัว Mini SET50 Future นั้นหลักประกันก็ไม่เกิน 12,000 บาทนะครับ ต่อ 1 สัญญานะครับ โดยที่ขนาดของสัญญาเนี่ยเราก็สามารถดูได้ง่ายๆว่า อย่างเช่นตอนนี้ดัชนีอยู่แถวๆประมาณ 950 จุดนะครับ ตัวคูณของ Mini SET50 Future อยู่ที่ 200 บาทต่อจุด ดังนั้นถ้าเราเอาดัชนีที่ 950 จุดคูณด้วย 200 ตัวคูณเนี่ยก็ตกขนาดสัญญาประมาณ 190,000 บาทนะครับ ดังนั้นถ้าเราซื้อ Mini SET50 Future 1 สัญญาเนี่ยเหมือนประหนึ่งเรามีการถือครองตะกร้าหุ้น SET50 เนี่ยมูลค่าประมาณ 190,000 แต่ถ้าเราเล่นฝั่งขาลงบ้าง เล่น short ตัว Mini SET50 Future 1 สัญญาเนี่ยก็เหมือนเราขาย short ตัว หุ้นใน SET50 เนี่ยมูลค่า 190,000 นะครับ อันนี้คือมองในภาพของขนาดสัญญา แต่ว่าไม่ว่าจะเล่นฝั่งซื้อหรือฝั่งขายนะครับนั่นก็คือฝั่ง long หรือฝั่ง short เนี่ย เราวางเงินประกันขั้นต้นเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง 12,000 บาทเท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่าการเทรดตัว Mini SET50 Future นั้นวางเงินประกันค่อนข้างน้อยนะครับ ในขณะที่ลูกค้าสามารถจะมี position ที่ขนาดสัญญาเนี่ยใหญ่ขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่มีโอกาสใช้เงินที่น้อยนะครับ ตัวข้อมูลของสินค้า SET50 Future Mini ตรงนี้เนี่ยก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์ของ TFEX นะครับ รวมไปถึงท่านก็สามารถที่จะใช้ตัวเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ เมย์แบงก์ กิมเอ็งได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวโปรแกรมที่ท่านสามารถดูราคา Real Time ได้นะครับ ทั้งโปรแกรมบนในเว็บไซต์ของ เมย์แบงก์ กิมเอ็งนะครับ หรือโปรแกรมตัว Set Trade หรือ i2 Trade ที่ทาง เมย์แบงก์ กิมเอ็ง จัดสรรให้กับลูกค้าครับ